สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของแอดลินทุกทุกท่านนะคะ หลังจากห่างหายกันไป สองสาม วันนะคะแอดลินก็ได้ตัวเลขมาจากพ่ออ้วบ วันนี้พ่ออ้วบเอาเลขมาให้ถึงบ้านเลยค่ะ ทุกคนพ่ออ้วบเอาเลขมาให้แบบคัดเน้นๆ แล้วก็ เอ่อทำสูตรอย่างดีคัดอย่างดีมาให้เลยจ้าทุกคนสำหรับเลขพ่ออ้วบงวดนี้วันที่ หนึ่งกันยายนเนาะค่ะสองห้าหกแปดนี้ตรงกับวันจันทร์เนาะค่ะเลขออกวันจันทร์ ไปตามดูว่าพ่ออ้วบจะให้เลขอะไรเราบ้างงวดนี้เนาะค่ะก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อค่ะสำหรับเลขพ่ออ้วบนี้ เอ่อก็ มีเข้ามีหลุดค่ะ แต่ว่าส่วนมากจะเข้าค่ะ เลขพ่ออ้วบเนาะ งวดนี้พ่ออ้วบก็หายมาอีกแล้วค่ะ เป็นเน้นๆเลย เน้นๆให้เลยค่ะ ทุกคน ไปชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้พ่ออ้วบมา
ครับ
มาให้ตัวเลขด้วยค่ะพ่ออ้วบเอาตัวเลขมาให้ถึงบ้านเลยมื้อนี้เนาะค่ะ จะมีเลขตัวไหนมั่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออ้วบบอกให้ฟังเลยจ้ะ จะเขียน พ่ออ้วบบอกเลยจ้ะ
สี่หก
สี่หก
สี่แปดโอ้เดี๋ยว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 ผิดผิดครับเดี๋ยวเดี๋ยว สี่หกแปดหก
สี่หกแล้วก็แปดหก
แล้วก็สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
สี่ห้า
สี่